ໂອ້ ນຶກວ່າຖົງຢາງໃສ່ 20 ເອີ ສົ່ງ. ໂດຍ. ອໍ ມັນເດືອນ 2 ເດືອນຫຍັງນີ້ ແພ້ແຮງນະ ມາກັບ 2 ເດືອນ.
ต้องวางไฟไว้ไหน
ເອີ 3 เดือนขึ้นไป
วางไฟไว้
ເອີ ໝໍນີ້ ໝໍ ໝໍ ຂອບໃຈເດີ. ໂອເຄ. ບໍ່ມີ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ຄຣີມ ໃຊ້ຄຣີມນີ້ນະ. ອາບນ້ຳກໍໃຊ້ສະບູການົກແກ້ວ.
谢谢。
ໂອເຄ ຂອບໃຈເດີ 谢谢。
และแล้ววันนี้มีฝรั่งกับน้องหน้าฝรั่ง เจอกับฝรั่ง
ຟຣີ ຟຣີ
เออ ฟรี too. เออ for you, for you.
Oh, free.
เออ ฟรี for you. เห็นฝรั่งไม่ได้ เห็นคนสัญชาติเดียวกันเหรอ <laughs> เห็นคนสัญชาติเดียวกัน บอกว่าฟรีอีกสองไม้
แถมสามไม้เลย
แถมสามไม้เลย
สามไม้ครับ
อันนี้เจ้าจุดแก๊สแล้วบ่
จุดแล้วจ้า
จุดแล้วก็
ยังจะอีกจักหน่อย
โอเค น้องเขาสามารถพูดได้หลายภาษาเนาะ
แม่นแล้ว
ภาษาอังกฤษได้ปะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เออ ภาษาเกาหลี
ได้ ได้ ได้
ภาษาลาว
โอ้ ได้เลย
ภาษาจีน
ได้
เอ้ย <laughs> แล้วถามฝรั่งนี่มาจากไหน เขาประเทศอะไร
Where you come from?
America.
อเมริกา เย้ I like America.
อเมริกา โอ้
ฮะ
USA.
I like America.
USA. USA.
USA.
USA.
Canada.
อยู่แคนาดา โอ้ อะไรนะ อะไร country วะ ประเทศ เมืองหลวงเขาชื่ออะไรวะ โตรอนโต
ใช่ บ้า เมืองหลวงเขา
เอ้ย โตรอนโตเหรอ โตรอนโต
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ ไม่
ບໍ່ ບໍ່ ບໍ່
ບໍ່ ບໍ່
โอ้โห
เมืองหลวงว่าจะไหนเนาะ
เมืองหลวง
วอชิงตันดีซี
ไม่ใช่ เขาอยู่อะไรวะ แคนาดา
เขาอยู่ไหนนะ
มันมีโตรอนโต มีอะไรอีกเมืองนึง
แคนาดานะ
Country in Canada.
No, but Vancouver.
โอ้ แวนคูเวอร์ เออ แวนคูเวอร์ เออ อุ้ย ไฟลุก ไฟลุก เออ เขาหล่อนะ
หล่อ หล่อ handsome handsome.
Handsome, handsome, you handsome, handsome. แล้วก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนาะ โอ้ วันนี้ยอมเลยนะว่าน้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี มีคนจีน แม้กระทั่งคนญี่ปุ่น และไม่วันนี้มีทั้งแคนาดาและอเมริกา เย้ ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย ต่อไปต้องพูดหลายๆ ภาษาด้วยนะคน
แต่ภาษาอินเดียเด้อ บ่ได้เด้อ
เออ บ่ได้นะ ภาษาอินเดีย
อินเดีย
Yes, in Thailand.
What's your YouTube?
Eatfatdead.
Huh?
Eatfatdead. Eat Fat Dead. You know? Eat Fat Dead. Dead. Thank you, thank you. You speak Eatfatdead นะ
Eatfatdead.
Yeah. Eat
Eatfatdead.
Yeah, thank you, thank you.
YouTube Thailand.
Bye bye from Thailand.
Thank you.
Thank you. Bye bye. Bye. ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คือหลัง